นี่คือตู้อะไรครับอยู่ริมถนนนะครับไปดูกันว่าเป็นตู้อะไร นี่คือตู้แจ้งเหตุฉุกเฉินนั่นเอง ถ้าคุณเกิดเหตุร้ายหรือใครจกชิงวิ่งราวใครทำร้ายร่างกายนะครับอยากแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจก็มากดปุ่มนี้เลยนะครับนี่วิธีการทำก็คือกดปุ่ม SOS 1 ครั้งรอเจ้าหน้าที่ตอบรับนะครับ และก็คุยนะครับนี่ตามองที่กล้องนี้นะครับ ซึ่งด้านบนก็จะมีกล้องอีกตัวนึงนะครับไว้สอดส่ายรอบข้างนะครับกล้องนี้สามารถหมุนได้ ซึ่งเขาจะมี จอ CCTV ดูอยู่นะครับว่าเรา เกิดเหตุอะไรและมีอะไรบริเวณรอบข้างนะครับผมแล้วก็จะมีเจ้าหน้าที่ตำรวจมาในที่เกิดเหตุเป็นเองถ้าเรากดปุ่มนี้นะครับ เนี่ยครับปุ่ม SOS ขอความช่วยเหลือในกรณีฉุกเฉินนั่นเอง ซึ่งเราไม่รู้ว่าจะเกิดเหตุเมื่อไหร่นะครับเราเดินเดินอยู่อาจจะมีใครจกชิงวิ่งราวหรือทำร้ายร่างกายก็ได้นะครับ ตู้นี้ถือว่าเป็น ประโยชน์ต่อประชาชนที่มาใช้บริการแถวนี้เพราะว่าแถวเลียบด่วนตรงนี้ก็จะมีจุดที่คอยไว้วิ่งนะครับเนี่ยวิ่งตามลู่เนี่ยครับหรือรอรถเมล์รถสองแถวนะครับผม ถ้าเกิดเหตุอะไรก็กดได้เลยและตรงนั้นนะครับ ทางที่เดินระหว่างสะพานลอยสองด้านนะครับในจุดนั้นมันจะเป็นจุดอับนะครับมุมมืดอาจจะเกิดเหตุร้ายอะไรขึ้นได้เราก็วิ่งมาถึงจุดนี้นะครับถ้ามาถึงนะวิ่งมาให้ถึงแล้วมากดปุ่ม SOS ตรงนี้นะครับก็ไกลอยู่เนาะ จะวิ่งมาถึงไหมล่ะแต่ต้องมาถึงแล้วแหละ เกิดเหตุร้ายอะไรก็มากันเลยนะครับปุ่ม SOS นี่ครับ